ครับ ล้างหัวฉีด โตโยต้าอัลติส CNG นะครับ อันนี้มาจาก ชลบุรีนะครับ ไมล์เท่าไหร่นะพี่ ไมล์เท่าไหร่นะ ไมล์สองแสนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่ามันสกปรกขนาดไหน โอเค เริ่มเลยครับ โอ้โห ดำมากเลย ดำปีเลย พอกันเลยนะครับ ดำละ น้ำดำละ แป๊บเดียวดำเลย ครับ ตอนนี้เรามาลองรถกันนะครับ กับรถลูกค้าจากชลบุรีนะ มาล้างหัวฉีดก็สกปรกมากนะ พอล้างแล้วก็เอารถมาลองกัน ตอนนี้ก็ให้ลูกค้าลองขับรถดู เป็นไงบ้างครับ ลูกค้า feeling การขับ
โอเคเลยพี่ดีกว่า เดิมเยอะเลย
อ่า แล้วลองดูนะ เวลาเบา เวลารถติดเครื่องสั่นอะไรยังมีอยู่ไหม
ก็นิ่งขึ้นนิ่งขึ้นแล้วนะ
ครับ
โอเคอ่ะหมายว่า เวลาเหยียบรู้สึกมันโล่งดี
โล่งดี
เหยียบได้เหยียบออกได้เยอะขึ้นนะ
อืม
ตอนนั้นมันแรงมันตันนะตอนนั้น
<laughs> มันสกปรกมากนะ
ที่บอกครับ
ที่ที่เราล้างออกมาโอ้ดำปีเลย
ใช่ใช่
ขวดหนึ่งดำปีเลยอะ โอเค
ก็ก็สับกับน้ำมันนี่
เดี๋ยวเราไปตรงไปอีกนะ ตรงสะพานเนี่ยมันจะมีที่ให้เรากลับ
โอเค
ครับ จะลองเป็นน้ำมันเลยครับ หรือไง ตอนนี้มันเป็นแก๊สอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวเราลอง
อ่า
หรือจะลองน้ำมันเลยก็ได้นะสับจะได้รู้ว่าอันนี้ตรงตรงก่อนใช่ไหม
ตรงไปเรื่อย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าซ้ายมือตรงนี้ แต่ยังยังยังตรงไปอีกตรงไปอีก
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวข้างหน้านี้ ข้างหน้ามันจะมีสุวรรณภูมิเห็นไหมป้าย อ่า เดี๋ยวเราจะไปนี่ โอเคนะครับ ครับ หลังจากเราล้างหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยไปลองเทสรถลูกค้ามาเรียบร้อยก็นิ่มแล้วนะ ลูกค้าบอกถูกใจ โอเค เดี๋ยวเรามาล้าง อ่า มาเช็คกันว่ารั่วหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ ก็โอเคนะครับ ไม่รั่วนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยไม่มีรั่วครับ เสียงเครื่องยนต์นิ่มมากนะ ลูกค้าบอกรถก็นิ่มเลย แจ๋วเลย ลูกค้าไปลองมาแล้วเมื่อกี้บอก เยี่ยม ครับ จบไปหนึ่งคันนะครับ ลูกค้าจากชลบุรี เดินทางปลอดภัยครับ